สวัสดีครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมวันนี้มีตัวนี้มาให้ดูกันนะครับอ่าก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้นะครับนอกจาก Iron Man นะครับผมอ่ะตัวนี้จะเป็นค่ายใหม่นะครับที่เพิ่งออกมานะครับผมจะเป็นสเกลหนึ่งต่อเก้านะครับผมเป็นงานลิขสิทธิ์แท้นะครับผมอ่าตัวนี้เป็นงานลิขสิทธิ์แท้เลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่กล่องน้ำตาลกันก่อนดีกว่านะครับผมอ่ะกล่องน้ำตาลก็จะประมาณนี้มีกล่องน้ำตาลมาให้นะครับกล่องก็จะมีรอยนิดนึงนะครับผมสำหรับสินค้าก็เริ่มออกมาแล้วนะครับผมใครที่ pre-order เอาไว้ก็สามารถติดต่อรับได้แล้วนะครับอันนี้ก็จะได้มาจากเพจเพจหนึ่งนะครับ อ่าใครสนใจก็ลองทักไปสอบถามดูนะครับว่ายังมีของหรือเปล่านะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมใครสนใจก็ลองเข้าไปดูกันนะครับอ่ะมาดูกันที่กล่องน้ำตาลนะครับผมกล่องน้ำตาลก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ากล่องน้ำตาลก็ถือว่าเออกล่องน้ำตาลก็โอเคนะครับผมสำหรับใครที่ชอบเก็บกล่องน้ำตาลนะครับนะก็ใช้ได้อยู่กล่องนะครับผม อ่าประมาณนี้ด้านข้างกล่องอ่าภาษาอะไรไม่รู้นะครับตรงนี้ อ่ะมีบาร์โค้ดข้างหลัง นะครับกล่องน้ำตาลประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในกันนะครับ อ่าตัวนี้ก็ pre-order เอาไว้ก็สัก หลายเดือนอยู่นะครับ อ่าก็ตอนนี้ก็เพิ่งได้รับเพิ่งได้รับของมาวันนี้นะครับผมอ่า แกะดูข้างใน ก็ ไม่แน่ใจว่ากล่องนี้จะเป็นล็อตไหนนะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เห็นมีคลิปหลุดออกมานะครับจากต่างประเทศเนาะมันจะเป็นกล่องสีแดงๆนะครับผมอ่าจะเป็นกล่องสีแดงๆลายเป็น Iron Man Mark แปดสิบห้า กล่องแบบนั้นผมว่ามันสวยกว่าแบบนี้นะแบบนี้มันแลแต่มันแลแบบ ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ เนาะกล่องไม่เอาเอาอะไรมากแต่กล่องตัวนั้นผมว่ากล่องตัวนั้นมันสวยกว่านะอ่ะกล่องมันก็จะได้แบบเอกลักษณ์ของ Iron Man นะครับมันจะเป็นสีแดงๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันก่อน อ่ากล่องนี้จะเป็นกล่องสีดำนะครับแล้วก็อ่ะตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนสกรีนเป็นสีเงินเงินนะครับผมเป็นสกรีนเอานะครับตรงนี้ก็จะลื่นๆนะครับก็ Avengers Endgame นะครับกล่องดำก็จะดูเป็นอีกแบบนึงไปเลยเนาะอ่ะด้านข้างกล่องก็จะประมาณนี้ครับ Iron Man อ่ะ ด้านหลังกล่องอ่ะหลังกล่องก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่ะก็ได้ลิขสิทธิ์แท้จากดิสนีย์นะครับก็จะมีนี่ตัวนี้สติ๊กเกอร์แปะมาให้นะครับผม อ่ะก็รอบๆกล่องก็จะประมาณนี้นะครับผมเป็นอ่าหนึ่งต่อเก้านะครับผม หนึ่งต่อเก้าอ่ะเดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในกันนะครับ กล่องก็จะเปิดแบบนี้ นี่ นี่เลยอ่าก็จะเป็นเห็นตัว figure นะครับนี่แบบนี้ อ่ากล่องก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราก็มองเห็นตัว figure เลยนะครับผมว่ามีอะไรมี part อะไรมาให้บ้างนะครับก็ต้องลองดูก่อนนะครับผมว่ามีชิ้นส่วนครบมาหรือเปล่านะครับผมอ่ะ ด้านล่างนี่ก็จะเขียนเป็น Avenger Endgame อ่า Iron Man Mark แปดสิบห้า หนึ่งต่อเก้า Scale นะครับเป็น Iron Man Mark แปดสิบห้า Action Figure เป็น Deluxe นะครับมันมี part มีอุปกรณ์เสริมมีฐานมาให้เนาะเดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในกันนะครับผมด้านข้างก็จะเป็น Iron Man Mark แปดสิบห้า นะครับผม อ่ะด้านหลังกล่องก็จะประมาณนี้นะครับเป็นสกรีนสีเงินเงินนะครับอ่ะกล่องข้างในนี่ก็สวยอยู่นะครับใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้อ่ะก็จะเป็นแบบสีเงินเงินหมดเลยเนาะเดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในกันนะครับว่าตัว figure เขาจะสวยงานจะดีสักแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวเราต้องไปชมกันนะพร้อมๆกันเลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะแกะไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมนะตรงนี้ก็ตัดไปเลยนะครับกรีดเลยนะครับ อ่ะประมาณนี้
Behalf of Thrive, only what it has been given.
อ่ะเห็นหลายๆคนก็ก่อนหน้านี้ก็มีได้รับของกันบ้างแล้วเนาะ อ่ะแต่ของเราก็เพิ่งได้นะครับเพิ่งได้แต่ก็ไม่นานเกินรอนะครับ ประมาณนี้ อ่ะทำไมมีถาดหลายชั้นเลยนะครับ อ่าลองแกะดูข้างใน อ่าตัวใหญ่นะครับตัวนี้อ๋อมีอีกตัวใหญ่ตัวนี้อ่า ราคาถูกกว่าตัวเล็ก ราคาถูกกว่าตัวเล็กนะ ตัวเล็กอ่าของพวกของค่ายบันไดนะราคาถูกกว่านะ อ่า ถูกกว่าบางตัวบางตัวบางตัวแต่ของบันไดรุ่นใหม่ๆนี้ก็ สามพันอัพเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ อ่านี่ก็มีคู่มือหรือเปล่าอันนี้จะเป็นคู่มือหรือเปล่าครับ อ๋อจะเป็นคู่มือเป็นแผ่นพับแบบนี้นะ เป็นแผ่นพับแบบนี้ครับผมอ่ะ Avenger Endgame เป็นขาวดำนะครับไม่ใช่ภาพสี อ่ะก็จะมีวิธีการเล่นเนาะ อ่ะแล้วก็จะมีอันนี้คือเวลาแยกชิ้นส่วนหรือเปล่านะครับ น่าจะเวลาแยกชิ้นส่วนเนาะก็จะมีกี่ชิ้นกี่ชิ้น อ่ะแขนก็หมุนได้ประมาณนี้เลยสามร้อยหกสิบองศาเก้าสิบองศานี่เท้า ขยับได้อ่ะ ก็ถ้า ตัวไหนมีคู่มือก็แนะนำดูคู่มือสักนิดนึงนะครับวิธีการเล่นเนาะเพราะบางทีบางจุดเราไม่รู้นะครับผมเราไปขยับมันอาจจะ เสียหายได้นะครับอ่ะ ประมาณนี้แล้วก็จะมีนี่อันนี้ นี่น่าจะแยกชิ้นส่วน มีกี่ชิ้นอ๋อเขามีบอกหมดเลยนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่านี่ด้านหลัง ด้านหลังก็มีอ๋อวิธี เปิดปิดไฟนะครับด้านหลังแล้วก็หน้ากากสามารถถอดออกได้นะครับผม มีฐานมาให้แล้วอ่ามีฐานมาให้แล้ว อ่ะด้านหลัง ด้านข้างบนนี่ก็ หัวถอดได้นะครับหมุนได้หนึ่งร้อยยี่สิบองศาเกาะหน้าอกถอดได้นะครับข้างในก็จะมีโอ้ เห็นข้างในได้เลยนะครับผมมีเอฟเฟกต์มีใส่ที่เท้าใส่ที่มือนะครับมีมือมาให้นะครับผม นี่ก็มีปีกข้างหลัง ถอดใส่ได้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอ่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นโล่นะครับมีโล่ มือ มือมีแบบคายด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ายังไงเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม อ๋อแกะออกมาแล้วนะครับ อ่ามีทั้งหมด มีสามถาดเลยนะ ไม่ใช่สิเดี๋ยวแกะก่อน โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวอ๋อนี้ก็จะเป็นถาดตัวเนาะ อ่ะถาดตัวก็จะมีอีก สองถาดนะ อ๋อมีอีกสองถาด อ่ะนี่เป็นฐาน นี่มีฐานมาให้ ก็มีโล่มาให้นะครับผมมาโอ้โหทุกคน ใหญ่มากเลยอ่ะ เท่าฝ่ามือผมเลย อ่ามีมีฐานมาให้นะครับฐานไม่มีฐานมีมาให้อีกสี่ก้อนอีกแล้วก็ว่างช่องว่างสี่ก้อนน่าจะใส่มาในตัวให้หรือเปล่าไม่แน่ใจครับเดี๋ยวเราไปดูมีเอฟเฟกต์อ่ะมีตัว นี่นี่มีมาให้สี่อัน แล้วก็มีปีกข้างหลัง ปีกข้างหลังใหญ่เริ่มเทิมเลยนะครับ มีปีกข้างหลังมาให้ มีโล่มาให้นะครับอ่าเดี๋ยวมีฐานมาให้อ่าเดี๋ยวเราดูที่ฐานกันก่อนนะ ก็ อันไหนแกะง่ายสุดอ่ะฐาน แกะง่ายสุดก็เอาฐานออกมาก่อนเลยดีกว่า อ่ะก็จะมีเสา เสาตัวนี้ก็งอได้นะ พับเอียงได้ครับแบบนี้ ขันน็อตใช้น็อตยึด ครับ ใครจะชอบแน่นแบบไหนอ่าส่วนเอวก็ ยึดแบบนี้ ไม่มีฟองน้ำรองมาให้นะครับ อ่ามันไม่ไม่ใช่สปริงหนีบนะครับก็จะเป็นแบบ อาตามมือเราเลยนะครับว่าจะอาแค่แค่ไหน อ่ะก็จะประมาณนี้ ส่วนฐาน ฐานก็มีอ่าเป็นสกรีนนะครับ ไม่ใช่สติกเกอร์นะเป็นสกรีนมาเวลมาเนาะ อ่าตัวฐานก็ มันสีมันเรียบๆไปนะครับ สีมันเรียบๆไปมันดำไปหมด มองไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ ประมาณนี้แล้วกันเนาะอ่ะ เดี๋ยวไปดูที่ ตัวกันก่อนดีกว่า อ่ะตัวก็มีพลาสติก ลองมายังไงเดี๋ยวแกะ โอ้หนักหนักหนัก ว้าว อ่ะเดี๋ยวมาดูที่ตัวกันก่อนนะครับผม อ่ะเหมือนมีเฟืองนะครับเสียงดังกึกกึก แก๊ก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  นี้เลย วัสดุน่าจะเป็นพลาสติกนะ พลาสติกแต่เหมือนกับใส่ ทำไมมันหนักๆมีชิ้นเหล็กข้างในหรือเปล่า ช่วงตัวนี่น่าจะเป็นชิ้นเหล็กหรือเปล่าน้ำหนักน่าจะ มันหนักๆกว่ามันไม่น่าจะใช่พลาสติกทั้งตัวนะครับ ในส่วนของตัวก็จะประมาณนี้นะครับเอ่อน้ำหนักใช้ได้อยู่นะครับผมใช้ได้ใช้ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูมี part ดาบให้นะครับ อ่ะมี part ดาบมาให้ part ดาบตรงนี้สีทำมาใช้ได้เลยนะครับสวยนะครับสีเงา metallic เงาใช้ได้นะครับพลาสติกตรงนี้ ใช้ได้เลย มีถุงมือมาให้ด้วยนะครับ ถุงมือนี่ น่าจะเป็นถุงมือของ ฮักหรือเปล่า ไม่เหมือนถุงมือของ Iron Man นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสั้นๆตรงนี้นะครับแล้วก็จะใหญ่ๆนะครับ
Friday, do me a favor and activate Barn.
อ่าก็จะมีมือมาให้ตัวนี้มือเอาไว้ตัวนี้ก็เอาไว้ใส่ part effect ปล่อยพลังนะครับ คู่หนึ่งคู่นะครับตรงนี้อ่ะรายละเอียดก็ตัดเส้น มาให้อยู่นะครับ ประมาณนี้แล้วก็มีมาให้ อ่ะมีมือกำมาให้ด้วยนะครับ อีกหนึ่งคู่ แล้วก็มีมือแบบถือดาบอ่าถือเอฟเฟกต์นะครับ อีกหนึ่งคู่ อ่าแล้วก็มีมือ ใส่โล่ มีมือกำตรงนี้มาให้อีกหนึ่งอันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสวมตรงโล่นะครับ แล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งมาให้อันนี้คืออะไร ปลอกคอหรือเปล่าครับ ให้ปลอกคอมาด้วยนะ น่าจะเป็นปลอกคอนะให้ปลอกคอมาทำไม ไม่แน่ใจนะครับ อ่ะดูอีกถาดหนึ่งดีกว่า อ่าอีกถาดหนึ่งโล่ โล่สวยอ่ะ โล่ทำออกมาใช้ได้นะครับผม สวยงาน สวยดีนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับตัวโล่ ก็ก็จะใส่แบบนี้ อ๋อประมาณนี้นะครับ ใส่เข้าแบบนี้แล้วก็อันนี้มือไปใส่ที่ตัว Iron Man นะครับก็สวมเข้าไปได้เลย แบบนี้ อ่ะเดี๋ยวเรา ใส่ให้ดูมาเรามาดู อ่าปีกข้างหลัง รายละเอียดก็ ไม่ได้ลงอะไรมาเท่าไหร่นะครับตรงนี้ แล้วก็หมุนไม่ได้ขยับไม่ได้นะครับก็จะมาแบบ เหมือนจะเป็นยางนะครับเนี่ย น่าจะผ้าพลาสติกน่าจะเป็นยางนะ แต่หนัก แล้วก็มี นี่ก็ใส่ที่เท้า หนึ่งคู่นะครับผม ก็ที่มือหนึ่งคู่ อืมที่มืออีกหนึ่งคู่ แล้วก็มีไฟมาให้ถ่านโอ้โทษทีอ่ะแล้วก็มี ถ่านมาให้ อ่ะสี่ก้อน แต่อีก สี่ก้อนไม่รู้ว่าใส่เข้าไปหรือยังนะครับ ประมาณนี้นะครับของที่มีทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวกันก่อนนะครับผมว่ามันจะทำอะไรได้บ้างนะครับ อ่าหน้าอกถอดได้แบบนี้เป็นแม่เหล็กนะอ่ามีแม่เหล็กมาให้ อ่าติดเป็นแบบแม่เหล็กแล้วครับนี่แบบนี้ ติดแม่เหล็กมาแบบนี้เลย ดูดใช้ได้นะครับดูดใช้ได้ แล้วก็ แขนก็นะดูก่อน นี้เป็นแบบเฟืองนะ ว้าว จะเป็นแบบเฟือง ก็ยกได้ประมาณนี้นะ ยกได้มากกว่านี้หรือเปล่าไม่แน่ใจต้องลองดูก่อน ประมาณนี้งอได้หนึ่งเป็นแบบเฟืองหมดเลยนะครับ นี้มือหมุนได้ อ๋อตรงนี้หมุนไม่ได้นะครับ ช่วงท่อนนี้หมุนไม่ได้นะ ท่อนนี้หมุนไม่ได้นะ หมุนแบบนี้ไม่ได้นะครับ มาดูที่ อาจจะมาดูข้างหลังกันก่อนนะครับตรงนี้มีเปิดฝานี่ออกมา ด้านหลังมันจะมีสวิตช์ปิดเปิด ใส่ฐานมาให้เรียง อ่าไม่มีฐาน ไม่มีฐานนะเปิดไม่ติดนะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะอ่ะแล้วเดี๋ยวลองใส่ฐานให้ดูนะครับอ่ะแล้วก็มาดูตรงขา ดึงลงมาได้ไหม ดึงลงมาก็ไม่ได้นะครับ ดึงได้แค่นี้ ได้แค่นี้เอง ลงมาเยอะก็ไม่ได้ อ๋อเป็น เฟืองหมดเลยนะครับ กึกกึกกึก นะประมาณนี้นะครับผมเท้าก็งอปลายได้นิดหน่อยเอียงได้นิดนึงแค่นี้ แค่นี้แค่นี้ประมาณนี้เนาะ อ่ะ เอวคอดไปไหม ผมว่าเอวมันคอดไปนิดนึงนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม อ่ะก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมขยับหัวนิดเดียวเปาะเรียบร้อยเลยนะครับผมตรงนี้มันบางมากนะครับ อ่ะใครได้ไปนะครับต้องระวังเลยนะครับระวังเลยนะครับผมเนี่ยมันเป็นแบบ พลาสติกแต่มันบางบางมากอ่ะดู ขยับหัวนิดเดียวเอง หักเลย นะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเสริมกาวติดใหม่ได้นะครับผม นะก็ บอกไว้ฝากไว้นะครับผมใครได้ก็ ดูดีๆนะครับผมค่อยๆนะครับ อย่าไปขยับแรงนะครับผม หักอย่างนี้เลยนะครับหัว อ่ะประมาณนี้นะครับผมอีกจุดหนึ่ง อ่าก่อไหล่ข้างนี้นะครับขยับได้หมุนโยกขึ้นโยกได้ ได้แต่ดูข้างนี้ครับ ตายเลยครับ แข็ง ไม่รู้ยังไงนะครับ กดลงมาไม่ได้ แต่มีเหมือน มีรอย มีเหมือน หยอดกาวมานะครับ เนี่ย โอ้โห ทำไมเหมือน กาวมันไปหยอดมาหยอดกาวมาหรือเปล่า มันขยับไม่ได้เลยนะครับ อืมไม่รู้ยังไงอ่ะ ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวต้องซ่อมนะครับติดกาวตรงนี้เราก็หาอะไร ยึดให้มันแน่นหนากว่านี้นะครับผมถ่านยังไม่ได้ลองใส่เดี๋ยวใส่ถ่านให้ดูนะครับผมว่าจะ ติดไฟติดหรือเปล่านะครับ ใส่ถ่านกี่ก้อนไม่แน่ใจนะครับผม อ่าเขามีบอกนะครับว่าใส่ถ่านสองก้อน หนึ่งจุดห้า โวลต์ถ่าน แอล อาร์ ห้าสองหนึ่ง อ่า แอล อาร์ ห้าสองหนึ่ง นะครับผมมีวิธีใส่ ใส่สองก้อนนะ ถ่านก็ใส่ไม่ยาก สวิตช์ตรงนี้อ๋อโอเค หัวไฟติดอ่าหัวไฟสว่างนะครับ อ่าหน้าอก ไฟติด สว่างนี้นะ มองไม่เห็นลวดลายตรงหน้าอกนะมันมีลวดลายด้วยนะครับ มองเห็นไหม มองไม่เห็นสว่างเกิน ฮะประมาณนี้เดี๋ยว ปิดฝาข้างหลังก่อนนะครับผม ติดกาวเฉยๆรอบๆนะครับ เกาะไหล่ก็ ยังขยับไม่ได้นะครับขยับได้ข้างเดียว ประมาณนี้ นะเดี๋ยวเราจะใส่ หัวกลับคืนไปนะครับผม เปิดไฟก็จะประมาณนี้นะครับผมสีก็สวยใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผมแต่ก็ข้อระวังนะครับหัวตอนนี้ก็ ติดกาวไปแล้วนะครับผมแล้วก็ขยับก็ต้องค่อยๆขยับนะครับก็ยังใช้ได้อยู่นะครับแต่ก็ระวังนะครับเพื่อนๆที่เพิ่งได้นะครับผมก็ ต้องค่อยๆขยับดูดีๆนะครับผมแต่ส่วน เกาะไหล่ติดเกาะไหล่อย่างเดียวนะครับตอนนี้คือขยับ ยังไม่ได้เลยนะครับ นะข้างนี้ก็ขยับได้ เดี๋ยวจะลองขยับอีกทีหนึ่งเนาะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาใส่ในส่วนของ part ข้างหลังกันดีกว่าอ่ะมาใส่ตัวนี้ นี่ใส่ อ่ะต้องกดแน่นๆนะครับก็สนิทใช้ได้นะครับผม ประมาณนี้อ่า ยืด ยืดไม่ได้นะครับงอก็ได้นิดหน่อยนะครับ งอไปข้างหน้า นิดเดียวนะครับเอียงข้างหลังนิดนึงแค่นั้นนะครับไม่ได้เยอะเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามา ถืออันนี้ให้ดูกันนะครับผม อ่าพอจัดท่าแล้วก็ ใช้ได้อ่า อ่ะก็สำหรับ Mark แปดสิบห้า ตัวนี้นะครับผมเล่นก็ค่อนข้างที่จะจัดท่าจัดทางได้นะครับโอเคเลยทีเดียวแล้วก็มีไฟมาให้นะครับถือโล่ได้ประมาณนี้เลยแล้วก็ถืออ่าตัวดาบถือได้ข้างข้างไหนก็ได้นะครับได้ทั้งสองข้างส่วนโล่ก็ถือได้ข้างขวานะครับผมแต่ถ้าเกิดมันจะมีมือกำอยู่ข้างในนี่จะเป็นแค่ด้านขวาอย่างเดียวนะครับแต่เอาไปใส่ข้างนู้นก็มองไม่ออกนะครับไม่เป็นไรนะครับก็สามารถถือข้างนู้นได้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้อ่าประมาณนี้ ฐานเขายังไม่ได้ใส่มาให้นะครับฐานใช้แค่สองก้อนนะครับข้างหลังมันก็จะติดทั้ง ตรงหัวด้วยนะครับผมแต่ตรงหัวก็ไม่ค่อยจะสว่างสักเท่าไหร่นะครับส่วนส่วนของไฟนะครับผม อืมประมาณนั้นนะครับผม อ่ะแล้วก็ถุงมือนะครับ ถุงมือก็อีกรอบนึงนะครับก็น่าจะเป็น ของฮักนะครับไม่น่าจะเป็นของ Iron Man เดี๋ยวลองมาลองใส่กันดูนะครับว่าใส่แล้วมันจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมในส่วนของถุงมือ ประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของถุงมือก็จะเป็นท่าดีดนิ้ว แบบนี้อ่า ชอบสีนะครับสีเขาลงมาได้สวยนะครับเนี่ยตรงสีเงินสีทองนะครับพอตัดมาแล้วก็ตัดเส้นมานะครับได้สวยงามนะครับตรงนี้ไม่มีไฟนะครับก็จะเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินนะครับ อ่ะตรงนี้ ประมาณนี้นะครับผม อ่ะด้านข้าง สำหรับอ่ามันก็เหมาะสมกับราคานะครับราคาประมาณนี้แล้วได้อ่า part ขนาดนี้นะครับถือว่า ก็ใช้ได้นะครับเยอะ มีของเล่นมาให้เล่นเยอะอยู่นะครับผมในส่วนของอ่ะแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ น่าจะเอาไว้เปลี่ยน สำหรับหัวโทนี่นะครับแต่ไม่มีหัวมาให้นะครับตอนเอ่อเปิด pre-order นะครับก็จะเห็นมีรูปหัวนะครับ แต่พอของออกไม่มีหัวมาให้อ่ะก็ไม่รู้ว่ายังไงนะครับผม ก็เดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับผมว่าเขาจะทำหัวมาขายแยกหรือเปล่านะครับผมตัวนี้ก็มีชุดตัวคอมาครับไว้เปลี่ยนเผื่อเปลี่ยนหัวใส่หัวโทนี่นะครับประมาณนั้นเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้อ่า อ่าของก็จะมีให้ประมาณนี้นะครับผมอ่ามี ตัวเอฟเฟกต์มาให้นะครับผมแล้วก็มีโล่มาให้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเทียบให้ดูนะครับผมอ่ะตัวนี้ Hot Toys หนึ่งต่อหก สเกลนะครับอ่าอันนี้หนึ่งต่อเก้านะครับผมอันนี้หนึ่งต่อสิบนะครับหนึ่งต่อสิบสอง Figuarts นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับเมื่อเทียบความสูงนะครับผมอ่าก็ลองลองดูนะครับผมว่าขนาดเอาไปเล่นกับตัวไหนได้บ้างนะครับผมอ่ะก็ไม่น่าจะเข้าพวกนะครับต่อหนึ่งต่อเก้านะอ่ะก็เดี๋ยวรอดูตัวอื่นที่ทำออกมานะครับผมนะก็จะประมาณนี้นะครับอลองมาเทียบให้ดูนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเอาอะไรมาให้ดูกันก็รอติดตามชมคลิปต่อไปนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปจนจบนะครับสวัสดีครับ
And I am Iron Man.